ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้จะเห็นภาพแรงงานไทยที่เดินทางกลับจากอิสราเอลมาแล้วไปลงทะเบียนเพื่อรับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลเป็นจำนวนมากนะคะแต่ต้องยอมรับยังมีแรงงานอีกกลุ่มหนึ่งที่รอไม่ไหวแล้วรอไม่ได้เพราะว่าภาระหนี้สินค่ะดอกเบี้ยเดินทุกวันทำให้พวกเขาตัดสินใจยอมเสี่ยงเดินทางกลับไปทำงานที่อิสราเอลอีกครั้งเพื่อทำงานเลี้ยงครอบครัวค่ะ นี่เป็นคลิปขณะทำงานที่ในคลิปก็จะเห็นสภาพความเป็นอยู่ภายในแคมป์แรงงานไทยในอิสราเอลเป็นคลิปภาพที่นายต้อมโปร่งจิตส่งกลับมาให้มารดาดูเพื่อให้คลายความกังวลนะคะ
เบียร์คนละป๋องสองป๋องหน้าหนาวครับช่วงนี้บรรยากาศ
หลังจากเดินทางกลับไปทำงานที่อิสราเอลอีกครั้งเมื่อวันที่สามธันวาคมแม้ว่าเขาจะกลับมาพักจากเหตุรุนแรงได้เพียงหนึ่งเดือนก็ตัดสินใจกลับไปอีกค่ะเพราะว่ามีภาระหนี้สินกว่าเจ็ดแสนบาท
มืดเร็วครับ พี่น้องแรงงานไทยเราเหลืออยู่สาม กลับเข้ามาอีกได้ยังไงก็คือว่าผมได้
ในต้อมเล่าว่ายังเหลือสัญญากับนายจ้างเกือบสี่ปีและการเดินทางกลับไปรอบนี้นายจ้างก็ดูแลค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้ทั้งหมดจึงต้องการจะกลับไปทำงานโดยจุดที่เขาทำงานอยู่บริเวณฉนวนกาซาทางตอนใต้นะคะอยู่ห่างจากจุดที่มีการสู้รบกว่า
โทรหาใน
ยี่สิบ กิโลเมตรแต่ก็ยังได้ยินเสียงปืน เสียงดังคล้ายระเบิดดังขึ้นเป็นระยะระยะแต่เขาบอกว่านายจ้างดูแลเรื่องความปลอดภัยเป็นอย่างดีมีอุโมงค์หลบภัยไว้สำหรับแรงงานค่ะ
ใจไปอีกรอบนึงเพราะว่าอ่าอยู่บ้านเราเป็นต้องเป็นเริ่มต้นหนึ่งใหม่อะครับมันไม่มีงานนะครับ
อืม แล้วแล้วความเสี่ยงที่เกิดขึ้นล่ะคะ
อ่าความเสี่ยงตอนนี้อ่าก็ไม่ได้เสี่ยงมากเท่าไหร่ครับเพราะว่าสงครามกำจัดลงอยู่ที่กาซาครับ
อืมค่ะ แล้วเราไปนี่ไปนายจ้างเดิมหรือนายจ้างใหม่อะคะ
นายจ้างเดิมนายจ้างเดิมออก inter visa ให้ครับแล้วก็ตั๋วเครื่องบินครับ
อืมค่ะ แล้วสถานการณ์ณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
สถานการณ์ณตอนนี้ก็ยัง สู้รบกันอยู่ในกาซาครับตอนนี้ผมอยู่นี่ก็ยังได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์อยู่ครับเนี่ยครับ
ฝั่งแม่เนี่ยบอกว่าถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากให้ลูกชายกลับไปที่อิสราเอลอีกนะครับเพราะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย
โอ้ประธาน เออ
สาเหตุที่
เออ
กลับไปเพราะว่าเลือกไม่ได้ครับไม่มีทางเลือกจึงขอกลับไปทำงานที่อิสราเอลให้ครบสัญญาจ้าง
อืม
มันก็จำเป็นจั่งซี้ล่ะ
กับสากเบา
อืมจำเป็นนำหนี้นำสิน การอยู่แม่ก็บ่มีผู้เพิงจั่งซี้แหม ก็เลยได้ไปก็เลยตัดสินใจไป อีกอย่างอยู่ฝั่งลาวพุ่นแม่เฒ่าก็บ่มีพ่อคือกัน แล้วก็ลูกเขาก็กำลังเรียนนำ
มีงาน
อยู่ฝั่งลาวเนี่ยเงินกีบเขาก็อ่อน เงินกีบเขาถูกบัดนี้ เขาก็ใส่เป็นเงินกีบเด้เวลาส่งเงินบาทไปจั่งซี้เขาก็
อืม
ไปแลกมันก็แพง
หลักๆคือภาระหนี้สินเนาะค่ะ
หลักๆก็ภาระหนี้สินแม่นี่ล่ะ
แล้วแม่เป็นห่วงลูกจั่งใด
แม่ โอ้ห่วง
ในต้อมเป็นหนึ่งในแรงงานไทยที่เดินทางกลับจากเหตุรุนแรงในอิสราเอลเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะ แต่เนื่องจากเขาเป็นเสาหลักของครอบครัว ทั้งฝั่งภรรยาที่ประเทศลาว และแม่ของตัวเองรวมทั้งต้องดูแลลูกอีกสองคน
เบียร์คนละป๋องสองป๋องหน้าหนาวครับช่วงนี้บรรยากาศ
ทำให้ในต้อมต้องติดต่อนายจ้างไปเมื่อวันที่
มืดเร็วครับ
ยี่สิบห้าพฤศจิกายน
พี่น้องแรงงานไทยเราเหลืออยู่
เพื่อกลับไปทำงาน โดยใช้เวลาประมาณ เจ็ด วันก็สามารถเดินทางกลับไปทำงานที่อิสราเอลได้เมื่อวันที่สามธันวาคมค่ะ
กลับเข้ามาอีกได้ยังไงก็คือว่าผมได้ โทรหานายจ้าง